กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของศาสตร์พยากรณ์ครับเดี๋ยวทีมงานช่วยเอา เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาให้ผมด้วยนะฮะ
ครับ
อย่างที่บอกฮะวันนี้เป็นรายการสดนะครับช่องทางการสื่อสารของเราใครที่อยากจะให้อาจารย์ยักษ์ทำนายให้ก็พิมพ์ เอ็น หนึ่ง เว้นวรรคตามด้วยชื่ออายุและคำถาม เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่ สี่แปดห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ แต่ถ้าใครอยากจะคุยกับอาจารย์ยักษ์อยากจะไปดูนั่งพูดคุยกันกันส่วนตัว
หรือว่าจะไปพม่าเบอร์นั้นเนี่ย
นะฮะ หรืออยากจะไปพม่าร่วมกับอาจารย์ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นั้นนะครับศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งแปดเก้า นะฮะ
อืม
ถ้าจะดูกับอาจารย์ยักษ์นี่ต้องไปดูที่กองเรือเทระเบิดหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ต้องไปดูที่บางนาอยู่ที่ลาซานซอยหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับเพราะนั้นว่าการที่จะไปตรวจดวงชะตานะครับก็จะมีในแต่ส่วนมากก็มีคนก็โทรมาถามบ้างอะไรบ้างแล้วก็ตอบ
โทรทางโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหม
จริงก็ได้บ้างแต่ไม่ได้บ้างแต่รู้สึกจะหลังออกรายการปุ๊บโทรมาเยอะ
แล้วพอพอคือช่วงพอจบพอจบรายการไปเนี่ยจะโทรศัพท์เยอะ
บางบางท่านก็ไป ครับเยอะมากเลยบางทีสายล่มไปเลยครับ
หลังจากนั้นก็จะเงียบไปผมแนะนำว่าให้เน้นโทรสักช่วงประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เออประเภทหลับไปแล้วอะไรประมาณนี้
โทรไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะตื่นขึ้นมารับเอง
วันนี้ก็ว่าเมื่อวานนี้ก็มีแฟนรายการแล้วนี่แหละไปชมตอนนี้ก็นั่งชมอยู่มั้งเขาบอกว่ามาดูอยู่อาจารย์หายไปไหนผมไม่ได้หายไปพม่ามา
อืม
เออเขาบอกว่าไม่ได้ออกบอกเขาแล้วแต่จริงจะให้ออกยี่สิบห้าใช่ไหมบอกพอดีไม่ว่างก็เลย
แล้วจริงๆยังไม่ว่างมั้ยลืม
ไม่ได้มาไม่ได้ว่างไปดูอะไรการกุศลให้กับวัดดอน
อ๋ออาทิตย์ที่แล้วจริงๆจริงๆจะเป็นนัดอาจารย์บอสมา
ประชาวัดดอนเนี่ย อาทิตย์ที่แล้ว อ่า
เผอิญตรงกับวันเกิดอาจารย์บอสนะฮะ
เออ
ก็ happy birthday ด้วยนะฮะ
ก็เลย เออ
นัดแล้วอาจารย์บอสหนีไปเที่ยวหัวหินนะ
ก็เลย นานไปเรื่องงานเนี่ยวันหลังมาเสกหนังควายเข้าท้อง
อ้าวมาเริ่มเลยนะฮะตอบคำถามกันท่านแรกฮะคุณสมพงษ์ให้เวลามาอะไรเรียบร้อยแต่ไม่ใช้ใช่ไหม
อ่าครับ ครับอ่าไม่ต้องใช้
คุณสมพงษ์เดี๋ยวถ้าไม่ใช้แล้วจะรู้ได้ไงฮะ
รู้ฮะเพราะไพ่ตัวนี้จะเป็นไพ่ที่คิดมาเพื่อดูดวงแบบไม่ต้องถามวันเดือนปีเกิดเหมือนกรรมมันกำหนดวิถีชีวิตไว้แล้วให้หยิบขึ้นมา
มัน คล้ายๆไพ่ยิปซีอะไรกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่หมายถึงว่ามันมันมันไม่เหมือนแต่ว่าลักษณะของการมันเป็นเรื่องของ timing เรื่องของเวลาที่มันบรรจบกันอย่างนั้นใช่ไหมโอเค
ใช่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  มันเหมือนกับมันบอกให้เราต้องจับมาตรงนี้ขึ้นมา
คุณสมพงษ์ชะตาจะดีขึ้นไหมมีโอกาสจะย้ายหรือเปลี่ยนที่ พี่อยู่หรือเปล่า
มีครับ
คนอะไรดวงตกมายี่สิบปีแล้วครับ
ก็ควรตกต่อไปเถอะเพราะดวงยังมีวิบากกรรมอยู่เลย
อ้าว นี่เกิดสองสี่เก้าหกเลยนะเนี่ย
สองสี่เก้าหกเนี่ยแสดงว่าเป็นพี่ของอันธพาลของเมือง สองสี่เก้าเก้า คือดวงคนนี้ดวงเขาเป็นดวงที่เหมือนกับวิถีชีวิตเขาเนี่ยเขามักจะเกิดมาแล้วจะมีเรื่องของการกังวลหรือมีการวิตกจริตของเขาตลอด
คุณสมพงษ์แซ่เตียเนี่ยนะ
ครับเพราะนั้นดวงคนนี้พยายามให้เขาเรียกว่าพยายามสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมหน่อยนะครับโดยเฉพาะดวงคนนี้ถ้าถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วจึงจะดีครับวิบากกรรมเขาเยอะมาตั้ง
นี่หกสิบกว่าแล้วอ่ะ
ตั้งใช่แต่ดวงเขาเป็นดวงที่เหนื่อยลำบากมาตั้งแต่เด็กนะดวงคนนี้ เพราะนั้นดวงของเขาเป็นโดยเฉพาะปีนี้ด้วยเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะ
อืม
เพราะนั้นเรื่องสุขภาพแต่ถามว่าบ้านที่อยู่อาศัยมีโอกาสที่จะย้ายไหมเขาบอกว่ามีโอกาสครับเพราะบ้านตอนนี้บอกได้เลยว่าท่อน้ำรั่วก๊อกน้ำตันพื้นมันทรุดอะไรของก็ไม่รู้บ้านเขาว่าเพราะฉะนั้นถ้ามีการคิดจะเปลี่ยนจะย้ายจะขยับทำได้เลยให้ระวังเรื่องของการคิดมากจะทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับหัวใจเต้นผิดปกติเลือดไม่เข้าเลี้ยงหัวใจ
เต้นปกติเต้นไงฮะ เต้นผิดปกติฮะ
ทำไม
มีอะไรดีมากคุณสมพงษ์จากที่เห็น
ไม่เลยคือเหมือนว่าดวงเขาเนี่ยตอนนี้กำลังใช้วิบากกรรมที่มันเป็นถ้าพูดทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าผลแห่งกรรมเก่าที่ทำมา
เมื่อไหร่จะดี
ต้องให้ถือศีลปฏิบัติธรรม คือดวงคนนี้ต้องถือศีลปฏิบัติธรรมพยายามทำบุญทำกุศลบ่อยๆนั่งกรรมฐานนี่แหละไม่ต้องเสียตังค์มากสวดแล้วพยายามฝึกนั่งสมาธิแล้วตั้งจิตอุทิศให้กับจิตวิญญาณให้กับ
อือฮึ
เขาเรียกว่าวิบากกรรมที่ตัวเองเคยทำมาก่อนเก่าอะให้ทำไปเรื่อยๆตั้งเลยครับขอให้บุญกุศลแห่งข้าพเจ้าที่ได้กำเจริญกรรมฐานครั้งนี้ขอให้บุญเนี้ยจงประสบแก่เจ้ากรรมนายเวรแก่กับอุปสรรคปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องการงานทำไปเรื่อยๆครับแล้วจะดีขึ้นแต่ถ้ามานั่งคิดเมื่อไหร่จะดีว่าดวงทำไมมันตกอย่างนี้ว่ามันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยเพราะเขาไม่ได้แก้ที่ตรงวิบากกรรมของเขา
คือถ้านึกไม่ออกก็อุทิศส่วนกุศลไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะดีขึ้น ไปทำบุญกับอาจารย์ยักษ์เลยไหม
ก็ได้ถ้าจะไปได้แต่ตังค์เขาไม่ค่อยมี
ติดไว้ก่อนดิ
ตังค์ เอาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปแกะทองที่ชเวดากองมากัน
คุณสมพงษ์นะฮะ
ครับ
คุณวินฮะจะสอบเข้าปริญญาโทสายบริหารวันที่สิบห้ามีนาปีนี้จะได้ไหมครับ
สิบห้ามีนาวันวาเลนไทน์เป็นคนราศีมีนได้ดวงคนนี้เก่งนี่ความสามารถโอเคเลยเขาบอกจะเรียนเข้าปริญญาอะไร
โทสายบริหาร
ได้เลยครับปริญญาโท
เกิดสามสิบตุลาสามหนึ่ง
เก่งนะเนี่ยตอนเนี้ยความคิดความอ่านใช้ได้เลยเนี่ยแล้วเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าต่อไปสามารถทำงานกิจการเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการได้เลยดวงเขาได้ครับผมว่าได้ชัวร์
โอเค เอ่อคุณวิรัตห้าสิบห้าขออภัยคุณวิรัตสิบเอ็ดสิงหาสองห้าศูนย์หก สี่โมงยี่สิบสองนาทีเมื่อไหร่ผมจะมีบ้านเป็นของตัวเองครับ
ยังครับเพราะดวงคนนี้เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องเกี่ยวกับบ้านยังต้องรออีกสองหรือสามปีนู่นนะครับแต่ถามว่ามีไหมมีครับบ้านของคุณจะอยู่ใกล้ๆวัดใกล้โรงเรียนดวงของคุณบ้านตรงนี้มันจะลักษณะเหมือนจะเป็นเหมือนเป็นเป็นแปลงเป็นเป็นล็อกล็อกเป็นห้องอ่ะมันไม่ได้เป็นบ้านเดี่ยวนะเหมือนเป็นล็อกเป็นห้องใช่คล้ายๆประมาณนั้นนะแต่แต่ดวงก็เป็นดวงที่ชีวิตเหมือนกับว่ากว่าจะฟันฝ่าอุปสรรคหาได้อะไรได้เหนื่อยพอสมควรเลยคนนี้เพราะฉะนั้นดวงคนนี้พยายามเออเขาเรียกผมก็ว่า
ทาวน์เฮาส์
เหมือนกับว่า เพราะในดวงเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีเซนส์อะไรในตัวเขาอยู่แล้วเพราะนั้นดวงคนนี้ถ้าพยายามทำบุญทำบุญเพราะผมจะเน้นให้ทำบุญ อะไรก็ได้ที่เป็นบุญเป็นกุศลทำไปเถอะเพราะคนเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จด้วยบุญเพราะพระท่านบอกใช่ไหมสีเลนะสุขติงสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติอะไรแบบนี้
วันนี้เหมือนพระเลยลืม
สาธุอมิตาพุทธเพราะฉะนั้นคนเราจะรวยได้ก็เพราะศีลเพราะฉะนั้นการทำศีลการบริจาคเนี่ยนะเพราะฉะนั้นบริจาคทานเพราะฉะนั้นทำบุญทำกุศลไปบ่อยๆแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับแต่ต้องรอก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องบ้านแต่ไม่ใช่ช่วงนี้ไม่มี
อืม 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 คุณดิวสิบ สิบพุธที่สิบสามเมษายนสองห้าสองหกฮะทำธุรกิจกับเพื่อน
อืม
เป็นยังไงแล้วก็ธุรกิจของครอบครัวเป็นยังไง
ถ้าธุรกิจของครอบครัวไม่มีปัญหาธุรกิจกับเพื่อนก็ต้องระวังปัญหาหน่อยหนึ่งเพราะเนื่องจากในปีนี้หลังเมษาไปการเงินการทองจะหมุนจะเวียนได้มากขึ้นนะครับเป็นลักษณะเรียกว่าระวังปัญหาหน่อยหนึ่งคือดวงคนนี้เรื่องทำงานทำร่วมกับเพื่อนเนี่ยก็ถือว่าก็โอเคแต่เรื่องของครอบครัวเนี่ยเหมือนกับถ้าเขาทำไปเนี่ยคือคือดวงเขาจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำกับครอบครัวเหมือนกับจะออกมาทำเขาเองแต่เพราะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลงานรับมาส่งไปติดต่ออันนี้ดีนะครับแต่ระวังเรื่องการเงินแต่ทำกับเพื่อนทำได้ครับ
คุณสุชาดาห้าสิบแปดฮะ
อืม
สุขภาพมีเกณฑ์จะผ่าตัดอีกหรือเปล่า
มีครับดวงคนนี้ก็เรียกว่าถูกโฉลกกับมีดหมอเนาะเขาเรียกว่าป่วยเรื้อรังระวังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับช่วงท้องลำไส้กระเพาะอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะนั้นดวงคนนี้ระวังพวกซีสอะซีสเนื้องอกอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นให้ระวังสุขภาพปล่อยสัตว์น้ำบ่อยๆครับปล่อยสัตว์ที่มันจะถูกผ้าถูกผ่าในตลาดนะครับปลาถ้าให้ชัวร์ก็ต้องเป็นปลาวาฬสีน้ำเงินสองตัว
ซื้อที่ไหนฮะ
ซื้อที่ตลาดนั่นเนี่ยซื้อปลาช่อนแล้วก็พ่นสีปลาวาฬสีน้ำเงิน
เขียนเอาได้ไหม
ไม่ได้มันลื่นมันลื่น ให้ปล่อยปลาเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวโดนอีกดวงคนเนี้ย
อืม ให้ปล่อยปลาที่อยู่ในตลาด
จะถูกฆ่าในตลาดนะครับเพราะเหมือนว่ามันเหมือนกับเป็นการปล่อยสองสองเด้ง
อืม ทอดแล้วได้ไหม
ไม่ได้ฮะถ้าถ้าทอดแล้วต้องเอาน้ำเอาข้าวร้อนๆมาแล้วงั้นน่ะเออเพราะนั้นก็บอกว่าต้อง คือมันเหมือนกับว่าดวงคนเนี้ยเขามีวิบากกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่อง มันเหมือนเกี่ยวกับเด็กเนี่ย ไม่รู้เขาเคยแท้งลูกหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้มันมีผลจากตรงนี้มาทำให้เขาเป็นนะ
อืม อืม อืม
นะเพราะนั้นก็ไปปล่อยสัตว์น้ำบ่อยๆ
ครับ คุณนงนุชอายุสี่สิบสามอยากจะเปลี่ยนงานจะเปลี่ยนได้ไหมเมื่อไหร่
อืมทำไมถึงอยากเปลี่ยนเนี่ยมันแค่ความรู้สึกเหมือนเบื่อเบื่อเซ็งๆแค่นั้นไม่ใช่หรือแต่ถามว่าดวงการงานดีไหมดีงานจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเพราะนั้นงานจะมีเกณฑ์จะขยับจะเขยื่อนไปในทางที่ดีเพราะนั้นดวงคนนี้จะดีจะเสียไม่ใช่ใครนะเกิดจากตัวเราเองเกิดความรู้สึกเหมือนเบื่อเหมือนเซ็งอะไรของมันนะครับเพราะนั้นทั้งงานจะจะหักจะขยับจะเขยื่อนต้องหลังเมษายนครับแต่ปีนี้การงานดีใจเย็นหน่อยก็แล้วกันนะครับแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยละกันเป็นผู้หญิงป่ะ ท้องไม่ค่อยดีระวังเกี่ยวกับมดลูกอะลำไส้อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่งานไม่มีอะไรอย่าไปกังวล
คุณนงนุชนะฮะ
ครับ
คุณอ้อยฮะพฤหัสสิบสามธันวาคมสองสี่เก้าเก้าอายุห้าสิบเจ็ดการงานการเงินเป็นไงครับ
อ๋อรุ่นเดียวกับอันธพาลครองเมืองเมื่อกี้นี้ เพราะนั้นจะเห็นว่าดวงคนนี้เรื่องของการงานการงานโอเคครับการงานอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกหลานแต่ดวงคนนี้ถ้าทำงานถ้าจะทำอะไรเกี่ยวพวกอสังหาริมทรัพย์ที่ดินหลักทรัพย์อะไรนี้ผมว่าดีนะปีนี้แต่สุขภาพให้ระวังหน่อยช่วงนี้มันจะเหนื่อยเบื่อเบื่อเซ็งๆข้อปวดกระดูกความดันไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นระวังเรื่องสุขภาพเพราะนั้นเรื่องของการเงินการเงินอาจจะตึงๆมือหน่อยเนาะอาจจะมีเรื่องกังวลวิตกหรือคิดมากโดยเฉพาะเดือนหน้าเนี่ยเดือนเดือนมีนานะครับแต่เดือนนี้ระวังเรื่องของสุขภาพเดือนหน้าระวังเรื่องการเงินแต่ถ้าเอาเงินไปลงทุนทำเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินอะไรอย่างที่บอกอันนี้ดีครับแต่เรื่องของการให้ใครหยิบใครยืมหรือให้อะไรไปหลังเมษาไปประมาณเดือนกรกฎาคมไม่ดีครับเพราะนั้นต้องระวังเรื่องของการหยิบยืมหรือเรื่องของการเงินเพราะนั้นดวงของคนนี้จะดีจะเด่นบอกแล้วอยู่ที่ตัวของเราเองนะครับเพราะนั้นทำอะไรก็อย่าใจร้อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวหายใจก่อน อ่าโอเค
คุณสุวรรณาฮะสิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าเรื่องการงานครับ
ครับ สิบสองมิถุนาจะเป็นคนราศีพฤษภเพราะนั้นเรื่องของการงานจะค่อนข้างจะกังวลและวิตกหน่อยดวงคนนี้นะครับแต่ถามว่าการงานโอเคไหมโอเคถ้าหากจะคิดจะริเริ่มหรือจะทำอะไรนะครับเพราะคนราศีพฤษภดาวการงานอยู่เรือนปุตตะหมายถึงบริวารลูกหลานหรือการเริ่มต้นถามว่าจะทำช่วงไหนดีเพราะนั้นเข้าราศีมีนหลังวันที่สิบสองมีนาคมไปเรื่องของการงานจะขยายขยับแต่ระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายนะครับอาจจะมีปัญหาหน่อยดวงคนนี้ให้ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านด้วยนะครับดูแลทำความสะอาดหรือไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆเจ้าที่ให้คุณดีเจ้าที่ใช้ได้เพราะนั้นดูแลเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะมีโชคเบอร์บ้านเบอร์รถหวยจะออก
คุณสิทธิพรสิบสี่มิถุนายนสองห้าสี่สามปีมะโรงจะมีงานทำที่มั่นคงและรวยไหม
ไม่ค่อยจ้าบอะดวงคนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการงานเนาะเขาบอกว่าเรียนมาอย่างทำงานอย่างหนึ่งการงานของเจ้าชะตามันเหมือนเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ถามว่าจะดีได้ไหมดีได้แต่ต้องหลังสงกรานต์เนื่องจากว่าการงานคุณตกโลกาโลกาหมายถึงการงานไม่แน่นอนหรือการเปลี่ยนการย้ายโดยเฉพาะการงานถ้าทำเกี่ยวกับตัวเลขเอกสารเรื่องการลงทุนการเงินไม่ค่อยดีครับเพราะนั้นดวงของคนนี้เขาเรียกว่าอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะเป็นดวงที่มีความสามารถดีเรียนมาอย่างทำงานอย่างทำงานสากกระเบือเรือรบมันนั่นเพราะฉะนั้นดวงคนนี้เป็นหมอดูก็ได้เพราะนั้นเรื่องของการงานต้องระวังหน่อยต้องทำงานหลายๆอย่างครับ อืม
คุณป้อมฮะสามสิบมิถุนายนสองห้าศูนย์สาม เจ็ดโมงสี่สิบห้าปีชวดวันพฤหัสจะมีโชคได้เงินก้อนบ้างหรือเปล่าเมื่อไหร่
จะเอาไว้เงินก้อนไม่เอาเงินแบงก์เหรอเงินก้อนต้องไปหลอมใหม่นะ เงินก้อนเนี่ย นะเขาทำเป็นแบงก์เอาเงินแบงก์ไปเลยถามว่าได้ไหมได้แสดงคนนี้หวังจะได้เงินจากพวกอะไรเขาเรียกว่าติดต่อเรื่องของเกี่ยวหลักทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์อะไรสักอย่างให้เนาะดังนั้นจะถามว่าจะได้ไหมได้ครับต้องไปเดือนพฤษภาคม แต่ช่วงนี้ถ้าไปติดต่อเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์เรื่องอสังหาริมทรัพย์โอเคเลย
อืม อืม
เออดวงคนนี้ระวังไอ้นี่หน่อยเนาะระวังเรื่องของการถ้าจะติดต่อลงทุนหรือจะร่วมอะไรก็ใครต้องระวังเพราะดวงมีเกณฑ์ถูกหักหลังถูกโกงนะไอ้คนที่จะโกงหรือหักหลังจะเป็นคนรูปร่างแบบเหมือนคนโครงร่างใหญ่ผมมันจะจับไม่ได้ทีจับผมมันไม่ใช่ไม่ไม่มันไม่มีผมอะนะเลยยกตัวอย่างไม่ได้เออไอ้คนนั้นผมมันจะหนาๆอันนี้ผมมันบาง ไอ้คนนี้ผมมันหนาจริงแล้วตามันจะพองๆ
อืม
แล้วเป็นคนเหมือนจะมีเชื้อจีนผสมหรืออะไรก็ไม่รู้ให้ระวังลักษณะเนี้ย
อืม
เออนะแต่ว่าเออและอย่างหนึ่งให้ระวังเรื่องตกหกล้มด้วยมันเหมือนกับว่าเขาเดินจะซุ่มซ่ามชนโต๊ะชนเก้าอี้อะไรประมาณนี้เกี่ยวในบ้านนะเนาะระวังอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะครับหลอดไฟมันจะชำรุด
อืม โอ้ระวังเยอะไปหมดเลยนะฮะ
ก็ดวงมันไม่ดีเตือนไว้หน่อยเออเขาบอกระวังนั้นอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้หน้าบ้านจัดให้มันให้มันเรียบๆหน่อยรู้สึกมันรกมันรก
อืม
พูดเหมือนก็ไปเห็นบ้านเขานะ
พรสวรรค์เจ็ดพฤษภาสองห้าหนึ่งเจ็ดเที่ยงคืนสิบสามนาทีอยากมีบุตรค่ะจะมีไหม
ครับ โอ้ยมียากดวงคนนี้รังไข่มดลูกไม่ดีเพราะนี้เขาเป็นคนราศีเมษถ้าถามว่ามีได้ไหมมีต้องทำกิฟชอบ รู้จักป่ะกิฟชอบ
ร้านน่ะของฝากอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ทำกิฟเออถ้าทำกิฟไม่ได้ก็ทำให้นั่นก็ได้อะไรนะที่คาดผมอะไรประมาณนี้
อืม
กิฟมันหนีบนะโน่นรอเดือน สิงหาคม
สิงหาค่อยไปทำ
ครับไม่หมายถึงว่าดวงเขามีเกณฑ์ที่จะมีลูกได้ต้องเดือนสิงหาคม
อย่างนั้นใช่ไหม อย่างนี้ก็แสดงว่าต้องทำก่อนสิงหา
ใช่ถูกต้อง
แต่แต่ว่าวิ
หรือไม่ก็เอาช่วงนั้นเลย
วิธีธรรมชาติ
ไม่ได้ถ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แน่นอนครับเพราะดวงคนนี้เขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรังไข่มดลูกเขาไม่ดี
ไม่ได้ ต้องพึ่งหมอ อืม อืม
มดลูกระวังเป็นซีสต์เนื้องอกอีกต่างหากนั่นนี่
จะมีกี่คนนะเนี่ยถ้ามี
มี โอ้โหคนเดียวก็ยากแต่เห็นแล้วมียากนะเพราะนั้นต้องไปทำตามวันที่บอกแล้วถ้าจะให้ได้ผลนะครับต้องทำวันอาทิตย์
อืมวันอาทิตย์หมอหยุดนี่
นัดหมอด้วย เอ้ยยังไงหมอต้องมาฉันสำคัญกว่าหมอเดี๋ยวก็มาถ้าทำกิฟต์วันไหนหมอก็มา
ถ้าเป็นโรงโรงพยาบาลรัฐนี่หมอไม่มา
เออ
ต้องเป็นเอกชน
งั้นไปที่บ้านหมอก็ได้ หมอไม่มาหนูไปหาหมอที่บ้านก็ได้
อันนี้ไม่ใช่คำกิฟต์ละ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นวันอาทิตย์ให้ทำช่วง สิบเอ็ดโมง
โอ้โห
กำหนดเวลาให้มันเหมือนกับว่ามีจังหวะของมันที่จะได้
เออ อืม อย่างนี้ก็คือคุณพรสวรรค์ก็ต้องไปลองดูนะฮะว่า
นะ อ้าวไปลองไม่ต้องลองทำเลยไม่ลอง
อาจจะต้องเป็น อาจจะต้องเป็นเอกชน
ใช่ใช่ตรงไหนก็ได้
เดือนไหนนะ
เดือนสิงหาคม
วัน
วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
ครับ
วันอาทิตย์ไหนก็ได้ใช่ไหม
อาทิตย์ต้นเดือน
อาทิตย์ต้นเดือนด้วย
ครับ
โอเค
อ่าไปอนุมัติ
คุณณรงค์ฮะห้าธันวาสองพันห้าร้อยยี่สิบ อ่าหน้าที่การงาน
เออดีครับดวงคนนี้เรื่องของการงานแต่ช่วงนี้ตัวคุณต้องระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพหน่อยเนาะระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบริวาร ลูกน้องเนาะทีนี้ว่าดวงของเขาเนี่ยถ้าการงานเขาเนี่ยหลังเดือนเมษานะเข้าเดือนพฤษภามิถุนาไปเนี่ยการงานโอเคเลยเพราะนั้นการงานการอะไรจะดีขึ้นดวงคนนี้
อืม
คนนี้เขา อาภัพเรื่องความรักนี่นี่
อืม
ชื่ออะไรนะ
คุณณรงค์ฮะ
คุณณรงค์ระวังจะมีกิ๊กขึ้นมานะคุณณรงค์ อืมเออ
อืมอืม
วีแบบทำซะก่อนอ่าการงานโอเค
การงานดีนะ คุณพิมพ์สจีสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบบ่ายโมงห้านาทีคู่คู่ครองจะได้มาอยู่ด้วยกันไหมคะสามีทำงานที่ออสเตรเลียเป็นฝรั่งอยากจะมาอยู่ด้วยกันที่เมืองไทย
อย่าง
ยังไม่ได้มาแต่ว่า
อย่าง มีโอกาสมาแต่ต้องเป็นปีหน้า
เมื่อไหร่ อือหือ
คือว่าเขาเป็นคนวันที่สามสิบเอ็ดมีนาใช่ไหม
อือหือ
อ่าถ้าถ้าเดือนมีนาเขาเรียกคนราศีมีนเพราะถ้าคนราศีมีนตอนนี้พี่หูแกเล็งอยู่เพราะถ้าพี่พี่หูเล็งก็แสดงว่าคู่ยังไงก็ต้องห่างและไกลกันต้องรอปีห้าเก้าเข้าหกศูนย์น่ะตอนดาวราหูยกออกกลางปีหน้าพี่หัดเข้ามาเพราะนั้นพี่หัดเข้ามาปลายปีห้าเก้าห้าศูนย์นั่นแหละคนรักควรจะกลับมา
แสดงว่าปลายปีหน้า
ใช่ปลายปีหน้าแต่ตอนนี้ไม่มารักมาก็ไม่จับยังไม่ดีเพราะดวงดวงคู่ต้องไกลก่อน
ปลาย อย่างนี้มาเที่ยวได้มามาไปไปได้
เออได้แสดงว่าคนนี้ได้คู่เป็นไม้แน่เลยเพราะเขาบอกเขาต้องได้คู่ที่ผิดหวังรักแรกต้องผิดหวังต้องห่างไกล
รักแรกใครๆมันก็ผิดหวังนั่นแหละ
ไม่ละบางคนก็ไม่ผิดแต่คนนี้ดวงก็ผิดหวังได้คู่คู่
ก็จำนวนน้อยอะฮะ
ฮะ เหรอไม่ใช่หรอกบางคนถ้าถ้าถ้าไม่
อาจารย์รักแรกผิดหวังไหมล่ะ
ไม่ผิดผมเป็นคนหน้าหล่อไม่ผิดหรอก รักแรกมาผิดเอารักหกรักเจ็ด เพราะฉะนั้นอันนี้ ถามบอกถ้าถ้าไปไปมาไปไปมาไปไปมาได้
สรุปสรุปอืม แล้วแต่ถ้าสามีอยากจะมาอยู่ด้วยก็ต้อง
รอรอก่อนห้าเก้าครับ
ปลายปีหน้าโอเค
แฟนระวังเรื่องสุขภาพด้วยแฟนเขาสุขภาพไม่ค่อยดี
โอเค คุณวรกรฮะ สิบสี่เดือนสองสองห้าสี่สามจะสอบเข้าเรียนได้ไหมคะ
ได้ครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนเดือนมีนาเมษาสอบได้เลยดวงคนเนี้ยเขาเขาเด็กเด็กกับผู้หญิงใช่ไหม
เด็กครับใช่ครับใช่ครับ
เด็กผู้หญิงเนี่ย อนาคตจบด็อกเตอร์นะเด็กคนนี้เก่งนะนี่เพราะนั้นเรียนไปเถอะอยากจะสอบเข้าอะไรก็สอบไปแล้วอนาคตเขามีโอกาสได้ไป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 เรียนไกล
อืม อืม อืม
เรียนไกลคู่เขา เป็นคนมีตำแหน่งดีเหมือนกันเนาะแต่เขาอาภัพเรื่องพี่น้องกับเพื่อนคนนี้
ก็ตั้งใจเรียนไปแล้วกัน
นะต้องดู อ่าครับแต่การเรียนโอเคเลยดีเก่ง
อืม ครับ คุณสุธรรมสิบตุลาสองห้าสามศูนย์ เจ็ดโมงห้าสิบหกจะได้เป็นนายร้อยทหารไหมครับ
สิบตุลา วันวาเลนไทน์เป็นคนราศีกัน ดวงวาสนาจะได้เป็นนายร้อย ทีนี้ดวงคนนี้ อืม ปีนี้มันยังไม่จ้าบอ่ะ ปีนี้ไม่จ้าบ ถามว่ามีโอกาสได้เป็นไหมได้เป็น แต่ถามว่าใช่ช่วงนี้ไหม อย่างแต่ถามว่าได้เองไหมไม่ใช่ต้องผู้ใหญ่ช่วย คือ
ปีไหนเมื่อไหร่
ทีนี้ดวงเขาปีนี้ถ้าเขา ไปติดต่อหรือไป ให้ขึ้นเนี่ยทีนี้มันต้องดูว่าถ้าเขาติดต่อในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้เขามีโอกาสของปีนี้แต่ถ้าหลังเมษาไปไม่ได้ไปรอปีห้าเก้า
อืม
แล้วต้องให้ผู้ใหญ่ช่วย
อืมถ้าปีนี้
ถ้าไม่ถ้าถ้าถ้าผู้ใหญ่ไม่ช่วยก็อบตเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะยุบไปซะก่อน
อืม
เพราะนั้นต้องต้องรีบไปใช่ต้องรีบขอเลยนะ
รีบให้ช่วยให้อบตช่วยก่อน สรุปในปีนี้เดือนมีนาเมษา
ฮะ อ่า
ด้วยตัวเองได้ใช่ไหมไม่ต้องผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็นปีหน้าต้องเป็นผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่ อ่า
อ๋อ
ไม่งั้นไม่ได้เพราะดวงก็เป็นดวงที่เหมือน เหนื่อยเดียวกว่าจะได้อะไรแต่ละอย่าง
อืมอืมอืม
อืมเอาโอเคได้ครับมีโอกาสติด
โอเค คุณ วีรพัฒน์อายุยี่สิบห้าคนปัจจุบันใช่เนื้อคู่ไหมครับ
คนปัจจุบัน โอ้ยเหมือนกับยังมีเรื่องคาราคาซังเรื่องเก่าอยู่เลยเนี่ยเนาะแต่ถามว่าคบได้ไหมคนนี้ดีเขาเป็นคนที่มีความสามารถดีคนเนี้ยเขาเป็นคนเชื่อมั่นแต่ชอบทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องระวังคัดกันเรื่องเงินเหมือนแฟนคุณก็กังวลแต่เรื่องเงินอะเนาะเรื่องของการเงินเรื่องลาภผลน่ะแต่ถ้าเรามีเงินแล้วให้เขาอยู่กันสบาย
อืม อืมหือ
แต่ถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวเถียงเดี๋ยวเถียง
อืม
เออเพราะนั้นก็ ให้เงินแกไปเออเออแล้วอยู่ได้อยู่ได้ครับคนนี้ใช้ได้
ให้เงินใครก็อยู่ป่ะ
เอาบางคนไม่ให้ก็อยู่อยู่ด้วยเวรด้วยกรรมมีอืมแต่อันนี้คือ
อ๋อ อ๋อ สรุปว่าคนปัจจุบันนี่ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่เขากังวลแต่เรื่องเงิน
ถ้าไม่ให้เงิน
เดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ถ้าไม่ให้เงินก็ไม่อยู่ใช่ไหม
<laughs> อยู่
อ๋อ โอเคคุณลักษมีฮะยี่สิบเอ็ด อืมพอตอที่ผมไม่แน่ใจ
พอตอมีเหรอพอตออ่ะ
พฤพฤศจิก
พอตอนี่สิบเอ็ดพัน
ผมผม
พันตีดิ
ยี่สิบเอ็ดพอตอนี่มันเดือนอะไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกวันเดือนปีเอาชื่อเขา
โอเคคุณลักษมีฮะเรื่องของชีวิตครอบครัวครับ
นะฮะ ชีวิตครอบครัวนะครับช่วงของระยะนี้คุณต้องระวังหน่อยนะครับระวังการขัดแย้งหนึ่งและขั้นแรกคือระวังเหมือนแฟนคุณเขาเป็นคนที่แบบพูดอะไรประเภทแบบไม่รู้เด็กเขานึกอยากจะพูดก็พูดแล้วคุณก็เป็นคนเหมือนจะออกทิฏฐิละล้านนะเนาะเพราะนั้นดวงคุณก็ระวังเรื่องของการขัดแย้งกันหน่อยก็บอกนิ่งๆแบบพระไปก็แล้วกันเนาะเพราะแฟนคุณเขาก็เป็นคนเขานิสัยเขาแบบนี้แหละนะครับเพราะนั้นอย่าไปกังวลวิตกมันนะครับมันขาดบ้างแต่ก็ยังอยู่ได้เออแต่มันเหมือนกับเหมือนพระอยู่กับชีเนาะ
อืม อืม
<laughs> ดวงก็ดีเออพระอยู่กับชีก็ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าพระอยู่กับพระด้วยกันไม่ค่อยดี
โอเค
นะโอ้ย
คุณบังออนฮะเรื่องของโชคลาภเป็นไงฮะ
คุณมังกรโชคลาภถูกหวยว่ะเราเมื่อกี้เนี่ยถ้าถูกก็ถือว่ามีโชคถ้าไม่ถูกก็เดี๋ยวโดนกิน <laughs> ถ้าถามโชคเดือนไหนแล้วใช่ไหมมันก็ต้องดูว่าถามเดือนไหน
อาจจะเป็นโชคอย่างอื่นก็ได้อ่ามีคนเอาอะไรมาให้มีอืม
เออก็บอกโชคลาภไง อ๋อ ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคไม่จับ
อืม
เออแต่ถ้าโชคเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์โอเค
อืม
อันนี้ดีนะครับเพราะนั้นปีนี้ถ้าถามว่าดวงเขาจะมีเรื่องของการเงินการทองได้ไหมได้แต่ดวงเขามีวิบากกรรมเรื่องของ คู่ครองคู่หุ้นส่วนนะคนนี้เนาะเพราะนั้นกว่าจะได้โชคลาภมาทีมันเหมือนว่าดวงคนนี้จะเสี่ยงโชคลาภจะอะไรเนี่ยคุณต้องทำบุญก่อนคือบริจาคทานก่อนนะนะครับเพราะนั้นดวงคุณทำทานทำกุศลบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้คุณมีโชคมีลาภได้แต่ถ้าคุณหวังจะเอาแต่เงินอย่างเดียวแต่ไม่ทำทานเลยมันก็ไม่ได้อะ
อืม อืม ครับ
นะเพราะนั้นก็ทำทานหน่อย
อืม คุณพัฒนพลชีวิตหลังเกษียณเป็นไงครับ
ก็อยู่บ้านเนี่ยเหมือนผมอะเกษียณแล้วอยู่บ้านแล้วไปไหน
ผมไม่ต้องดูก็ได้
จริงๆดวงคนเนี้ยเขาเป็นคนที่เอ่อแต่ถามว่าหลังเกษียณเกษียณปีนี้สิเพราะนั้นถ้าหากว่าเกษียณตรงนี้
เก้าเจ็ด
อืมเก้าเจ็ดก็ปีนี้ปีนี้
สองสี่เก้าเจ็ดอ๋อ นี่นี่นี่ไม่ได้บอกนะเนี่ย
ไม่ต้องบอกก็นี่ไงปีนี้เขาบอกหมายถึงการจบการสิ้นของเขา
อือหือ
เพราะนั้นก็แสดงว่าก่อนออกมาก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวมันก็มีเพื่อนฝูงมีมิตรสหายอะไรเข้ามาก็มีการทำอะไรเรื่อยเฉยไปนะครับแต่ไม่เป็นไรแต่ให้ระวังอย่างเดียวคือเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพจะเกี่ยวกับช่วงท้องอ่ะช่วงท้องพวกลำไส้พวกอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าจะมีการเดินทางมากขึ้นเช่นเดินทางไปเที่ยวเดินทางไปต่างจังหวัดไปอะไรประมาณเนี้ยไม่มีอะไรครับ
อืม อือหือ ครับ
วิถีชีวิตหลังจากเกษียณแล้วโอเคเพียงแต่ระวังอย่างเดียวคือสุขภาพแค่นั้นเอง
อือหือ คุณ วิทย์สิบแปดธันวาคมสองห้าศูนย์ห้า ห้าทุ่มฮะเรื่องของการงานและครอบครัวเป็นไงครับ
สิบแปดธันวาเป็นคนราศีธนู ทีนี้ถามว่าเรื่องของการงานการงานช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดหน่อยจะติดติดขัดขัดไม่ค่อยจ้าบหน่อยเฉพาะของเดือนนี้เข้าเดือนหน้าโอเคดีนะครับเรื่องของคือเหมือนได้เข้าเดือนสี่ก่อนเดือนสี่ก็เดือนมีนาคมเมษาปีหน้านี้อาจจะต้องเอ่อแต่ถ้าพูดถึงเรื่องงานมันไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่มันติดแค่นี้แต่ให้ระวังอย่างเดียวคือระวังญาติผู้ใหญ่อะเช่นแม่หรืออะไรเนี่ยจะป่วยหรือใครที่เป็นผู้หญิงอะนะครับเพราะอย่างระวังเกี่ยวกับเรื่องของยวดยานพาหนะเช่นถ้ามีรถอยู่รถมันจะเสียมันจะซ่อมนะครับเพราะเรื่องของอะไรอีกการเงินเหรอ
ครับครอบครัวครอบครัวครอบครัว
ถ้าการเงิน ครอบครัวครอบครัวไม่ค่อยจ้าบอะครอบครัวไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นเรื่องของครอบครัวเรื่องของคู่อะไรต้องระวังมีปัญหาการขัดแย้งหรือไม่ค่อยลงตัวนะครับเพราะนั้นมีอะไรตอนนี้ดวงคุณนิ่งอย่างเดียวเลยนะครับนิ่งแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็ไปถือศีลไหว้พระสวดมนต์บ้างก็ดีนะครับเพราะมันเหมือนกับระวังการจะมีการขัดแย้งมีเรื่องเหมือน
อืม
อึดอัดใจอะไรประมาณนี้นะ
อืมอืม
เออเพราะนั้นก็อย่าไปคิดมันคนเรามันมีสุขมีทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาดูรายการผมไปเดี๋ยวก็สนุกนะเออเดี๋ยวก็หายเครียดเออดูไว้อย่าไปที่เรื่อง
หายเครียดเลยฮะหวยไม่ถูก
อันนั้นว่าอีกเรื่องแต่ผมให้ถูกเออเอาว่าครับ
คุณกนกพรสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยไม่ทราบเวลาเกิดปีนี้จะเป็นไงคะต้องเอ่อมีอะไรแก้ไขไหมปีนี้
ขั้นแรกก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก่อนนะครับจะมีเกณฑ์ย้ายขยับปรับหรือทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านเพราะนั้นเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยหนึ่งยวดยานพาหนะหนึ่งดวงนี้ระวังจะมีเรื่องทุกข์กังวลวิตกเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดนะฮะแต่ถามว่าดวงเราดังเด่นไหมดวงคุณเด่นดวงคุณประสบความสำเร็จสามารถมีหลักฐานมีฐานะได้แต่ให้ระวังปัญหาคือคนใกล้ชิดเท่านั้นเองกับถ้ามีเกณฑ์โยกย้ายขยับปรับเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยก็ดีครับเป็นการแก้แก้ย้ายที่นอนก็ได้นะครับอาจากนอนนอนทางนี้ไปอยู่ทางนู้นอะไรประมาณเนี้ย
นอนข้างล่างขึ้นไปบนหลังคา
ไม่เอาเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนอนหลังคามันนอนข้างล่างดีกว่านะเพราะนั้นก็คือย้ายขยับเรื่องที่อยู่ก่อนนะเออแล้วเดี๋ยวก็ดีไม่มีอะไรครับแต่เออถ้าไม่มีไม่มี
อืม โอเค เอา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 
ขั้นแรกคือผมกลัวจะมีปัญหาทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรื่องพี่น้องเรื่องเพื่อนอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ
แต่ว่า ไม่มีอะไรไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรมากเอาเอาคือเวลาอาจารย์ดูเนี่ยจะอยากดูเขาเรียกอะไรนะอันนี้อะไรนะ
ไพ่สะพานเจ็ดดาว
อ่าฮะคือมันก็เป็นเหมือน ถ้าเป็นภาษาของทางการพยากรณ์เขาเรียกบุญกรรมสัมพันธ์ทำไม
ใช่ใช่ใช่
ผมจะต้องอ่านชื่อคนนี้
ก็ อ่า
ในเวลานี้แล้วอาจารย์ต้องหยิบเบอร์ไพ่ใบนี้
แล้วทำไมต้องหยิบไพ่ใบนี้อ่าแล้วถามที่ว่าตรงหรือไม่ตรงส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้เลยเพราะหลายคนที่ทางรายการเราดูแล้วก็โทรมาหาผมแล้วเขาก็มาขอดูตัวเขาบอกในเมื่อเขาไม่ได้บอกอะไรทำไมอาจารย์รู้
อืม อืม
รู้เพราะไพ่มันบอกผม
โอเค
อืม
นี่คือทั้งหมดของศาสตร์พยากรณ์ประจำวันนี้กับการสนทนากับอาจารย์ยักษ์เรือเอกจิรศิทธิ์แสงวิไลใครที่อยากจะไปคุยกับอาจารย์ยักษ์เพิ่มเติมหรือจะร่วมเดินทางไปทำบุญกับอาจารย์ยักษ์ในวันที่
ครับ สิบเก้า
สิบเก้าถึงยี่สิบสองมีนาคมที่ประเทศพม่าก็ติดต่ออาจารย์ยักษ์ได้นะฮะตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่าง
สองมีนาคม
ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า อาจารย์มีอะไรฝากไหมครับ
ครับก็ไม่มีอะไรช่วงระยะนี้จะเห็นว่า
ไม่มีอะไรก็ลาเลยนะฮะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคือคือเหมือนว่าการช่วงนี้ถ้ามันมีปัญหามีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือมันทุกข์อะไรก็อย่าไปคิดมันชีวิตมนุษย์มันมีขึ้นมีลงอย่าไปอินกับเรื่องว่าปีนี้ปีชงทำไมชีวิตมันไม่ดีคนเราถ้าเราคิดดีทำดีสิ่งที่ดีก็ต้องกลับมาแต่ถ้าคุณคิดไม่ดีทำไม่ดีไม่ต้องดูดวงสิ่งไม่ดีมันก็ต้องกลับมา
ใจสำคัญที่สุด
ถูกต้องดีมากนั่งลง
บ๊ายบายบ๊ายบาย หมดเวลาแล้วครับลากันไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกับศาสตร์พยากรณ์ได้ใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีครับ
ครับ